สวัสดีครับผม สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับผมพามาพบกับแบบบ้านโมเดิร์นนะครับ เป็นโมเดิร์นนะครับ แบบบ้าน ห้าแสน บาทนะครับผมราคา ห้าแสน บาทเนาะนี่คือเริ่มต้น ห้าแสน นะครับผมเนาะ แบบบ้านหลังนี้ขนาดความกว้างความยาวนะครับอยู่ที่ หก เมตรคูณ แปด เมตรนะครับ สี่สิบแปด ตารางเมตรเนาะสองห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ระเบียงนะครับผมเนาะแบบบ้านหลังนี้มีชื่อว่าแบบบ้านรุ่ง ทรัพย์นะครับผมเนาะ แบบบ้านรุ่งทรัพย์นะครับ ก็จะมีสองห้องนอนเนาะ ฐานบ้านนะครับตรงนี้นะ ตรงนี้ฐานบ้านสูง ห้าสิบ เซนนะครับผมเนาะ แล้วก็บันไดสามขั้นเป็นบ้านโมเดิร์น สอง step นะครับ ข้างบนจะเป็นหนึ่งขยักตรงนี้นะครับผมเนาะอันนี้นะอ่านะครับ เดี๋ยวผม หมุนให้พี่ เอฟ ซี นั้นได้รับชมนะครับว่าบ้านหลังนี้มีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนบ้างนะครับผมเนาะก็ค่อยดูไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแปลนนะครับเนาะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ต้องการจะติดต่อสอบถามนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับผมเนาะอันนี้เนาะสามารถโทรมาพูดคุยกันได้นะครับ เสนอราคาแบบแปลนอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะนะครับ เดี๋ยวผม เอาหลังคาออกแล้วก็เปิดหลังคาให้พี่นั้นได้ดูว่าแปลนบ้านรุ่งทรัพย์นะครับว่า เป็นแบบไหนนะครับผมเนาะอ่าผมปิดลงนะครับ อันนี้คือแบบแปลนของแบบบ้านรุ่งทรัพย์นะครับสองนอนห้องนอนหนึ่งห้องนอนสองนะครับอันนี้เป็นห้องโถงนะครับ ห้องโถงมีขนาดใหญ่นะครับผมเนาะอ่ะ เริ่มไปที่ระเบียงก่อนนะครับ ระเบียงนะครับ บันไดสามขั้นเนาะระเบียง หนึ่งจุดห้า คูณสาม เมตรนะครับ ตรงนี้นะ นะครับผมตรงนี้ แล้วก็จะเจอกับประตูหน้าบ้านบานใหญ่นะครับ ได้บานใหญ่นะครับผมเนาะราคาบ้าน ห้าแสน บาทเริ่มต้นนะครับนี่เนาะอ่าเป็นกระจกอลูมิเนียมนะครับ บานใหญ่เลย เปิดเข้ามานะครับจะเป็นที่เป็นบานสไลด์เนาะเปิดเข้ามาก็จะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่นะครับ ห้องโถงจะอยู่ที่สามเมตรคูณ หกจุดห้า นะครับ ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้ สาม เมตร แล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้ หกจุดห้า เมตรนะครับอ่านี่คือห้องโถงขนาดใหญ่เลยนะครับผมเนาะอ่ะ เข้ามานะครับ อันนี้ประตูห้องนอนหนึ่งประตูห้องนอนสองนี้ที่วางทีวีนะครับเนาะอ่ะเข้าไปดูที่ห้องนอนหนึ่งก่อนนะครับ ห้องนอนหนึ่งนะครับ ห้องนอนหนึ่งจะมีขนาดอยู่ที่สามเมตรคูณสามเมตรนะครับ มีหน้าต่างสามบานสองด้านนะครับ บานที่หนึ่งบานที่สองบานที่สามด้านที่หนึ่งด้านที่สองนะครับสำหรับการจัดวางเตียงนอนนะครับ แล้วแต่พี่ๆ เอฟ ซี นะครับว่าอยากจะจัดแบบไหนนะครับ ก็จัดได้เลยนะครับ อันนี้เป็นนี่จะเป็นหน้าต่างสามบานสองด้านนะครับสำหรับห้องนอนหนึ่ง สามเมตรคูณสามเมตรนะครับ ออกมานะครับ มาเข้าประตูห้องนอนที่สองนะครับสำหรับห้องนอนที่สองนะครับจะมีขนาดอยู่ที่สามเมตรคูณสามเมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้สามเมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้นะครับสามเมตรเหมือนกันนะครับผมเนาะอ่าตรงนี้การจัดเตียงนอนก็เหมือนกันแล้วแต่พี่ๆนะครับว่าจะหันหัวนอนไปทางไหนนะครับหรือจะจัดรูปทรงแบบไหนนะครับก็แล้วแต่ได้เลยนะครับผมเนาะอ่าเดินออกมาในห้องโถงเหมือนเดิมนะครับก็ ไปดูที่ห้องน้ำนะครับอ่านี่คือประตูทางเข้าห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำจะมีขนาดอยู่ที่สองเมตรคูณ หนึ่งจุดเก้า นะครับผมเนาะขนาดของห้องน้ำนะก็จะมีชักโครกนะครับสายฉีดชำระฝักบัวนะครับก็เทนเดนน้ำนะครับแล้วก็ อ่างล้างหน้านะครับ เนาะอันนี้ก็เป็นขนาดอยู่ที่สองเมตรคูณ หนึ่งจุดเก้า นะครับผมเนาะอ่านี่คือห้องน้ำนะครับแล้วก็มีหน้าต่างบานกระทุ้งหนึ่งบานนะครับอ่ะต่อไปครับผมออกมานะครับก็จะเจอกับประตูหลังบ้านอันนี้คือเป็นประตูหลังบ้านเนาะเปิดออกมาก็จะเจอบันไดสามขั้นเช่นเดียวกัน นะครับตรงนี้นะอ่าออกมานะครับผม นะ นี่คือแปลนบ้านนะครับของแบบบ้านรุ่งทรัพย์นะครับผมอ่าก็ซ้ายขวาหน้าหลังจะประมาณนี้นะครับเสนอแบบแปลนนะครับอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หน้าบ้านกว้างหกเมตรลึกแปดเมตรนะครับผมสี่สิบแปดตารางเมตรนะครับผมเริ่มต้นที่ ห้าแสน บาทนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจติดต่อสอบถามแบบแปลนบ้านนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับเดี๋ยวผมเปิดหลังคาให้พี่ เอฟ ซี นั้นได้รับชมกันนะครับว่าบ้านหลังนี้นะครับมีโครงหลังคาเป็นแบบไหนประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับของโครงหลังคาของแบบบ้านรุ่งทรัพย์นะครับผมอ่านี่คือโครงสร้างของ แบบบ้านรุ่งทรัพย์นะครับที่เป็นโครงหลังคานะ นะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดปิดให้พี่ เอฟ ซี นั้นได้รับชมนะครับว่า เหล็กแต่ละเส้นนั้น ทำอะไรบ้างอยู่ตรงไหนบ้างนะครับว่าอะไรเรียกว่าอะไรนะครับผมทำให้ดูเนาะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดปิดลงให้ดูทีละอันเนาะพี่จะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันกับผมนะครับอ่า อันดับแรกนะครับอันนี้คืออาสีนะครับนี่คืออาสีนะครับอาสีจะอยู่บนหัวเสาเลยวางบนแผ่นเพจนะครับแผ่นเพจหัวเสานะครับ อ่าจากนั้นนะครับก็จะมาตั้งดั้งนะครับอันนี้คือดั้งแล้วก็อกไก่นะครับนี่คือดั้งเนาะนี่ดั้งอันนี้เป็นเหล็กอกไก่นะครับของโครงสร้างหลังคาแบบบ้าน รุ่งทรัพย์นะครับจากอาเสนะครับก็จะมา จันทันนะครับจันทันอยู่ตัวไหนคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะนี่คือจันทันนะครับ นี่คือการติดตั้งจันทันตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ไปดูอีกครั้งหนึ่งนี่ นี่คือจันทันพอติดตั้งจันทันเสร็จนะครับก็มาติดตั้งแปหลังคานะครับนี่คือแปหลังคานะครับขนาดเหล็กนะครับสเปคของเหล็กขนาดโครงสร้างสเปคของตัวบ้านนะครับ พี่ พี เอฟ ซี จะได้ ทั้งหมดนะครับจะอยู่ในแบบแปลนก่อสร้างที่ผมนั้นได้จัดส่งให้ นะครับผมเนาะ พอติดตั้งแปก็มาติดตั้งเชิงชายนะครับอันนี้เป็นเชิงชายนะ นะครับนี่ตัวนี้ นี่คือเชิงชายพอติดตั้งเชิงชายเสร็จก็มาติดตั้งแผ่นเมทัลชีตนะครับติดตั้งแผ่นเมทัลชีตแล้วก็มาติดตั้ง ครอบข้าง นะครับครอบข้างก็ติดตั้งไม้ฝาเชื้อราและอุปกรณ์อื่นๆนะครับนี่คือเป็นโครงสร้างของหลังคาแบบบ้านโมเดิร์นของแบบบ้านรุ่งทรัพย์นะครับผมเนาะอ่าก็โดยประมาณนี้นะครับของแบบบ้านรุ่งทรัพย์นะก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามผมเลยมาแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการแบบบ้านนะครับต้องการสร้างบ้านนะครับก็ติดต่อ สอบถามผมได้เลยนะครับผมแบบบ้านรุ่งทรัพย์นะครับเริ่มต้นที่ ห้าแสน บาทนะครับมันขึ้นอยู่กับสเปคภายในตัวบ้านที่พี่ๆ เอฟ ซี นั้นจะเลือกใส่นะครับไม่ว่าจะเป็นเสาหล่อเสาสำเร็จนะครับผนังก่อด้วยอิฐบล็อกอิฐมวลเบาหรืออิฐแดงนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสเปคในแบบตัวบ้านมีผลต่อราคาทั้งสิ้นนะครับผมเนาะ ใช้วัสดุตัวนี้ราคานี้ใช้วัสดุตัวนี้ราคานี้นะครับผม เนาะสำหรับพี่ท่านไหนที่ต้องการเอาแบบแปลนเอาไปก่อสร้างเองก็ได้นะครับผมก็มีแบบแปลนให้นะครับแล้วก็เอาไปจ้างช่างเองก็ได้หรือจะเป็นให้ผมสร้างให้ผมก็ยินดีนะครับมาพูดคุยกันเนาะนะครับสำหรับแบบแปลนเสนอราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาที่ ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ สำหรับ พี่ๆ เอฟ ซี ที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์หรือพูดคุยกับผมได้นะครับก็หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับผมก็ได้นะครับสอบถามรายละเอียดข้อมูลของตัวบ้านนะครับผมเนาะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนที่ดูผมเป็นประจำก็จะรู้จักผมเป็นอย่างดีนะครับเราได้พูดคุยกันค่อนข้างเยอะนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปถัดๆไปนะครับก็จะมีทั้งแบบแปลนบ้านแล้วก็งานก่อสร้างนะครับ ให้ความรู้ไม่มากก็น้อยให้กับ พี่ๆ เอฟ ซี ที่กำลังสนใจในเรื่องของการสร้างบ้านและก็เรื่องแบบบ้านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ